สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว nerogamer นะฮะ วันนี้มาอยู่กับเกม Grey อีกแล้วฮะ เราไม่รอช้าครับแล้วเล่นต่อกันไปเลยนะฮะ หลังจากที่เราออกมาจากตรงนู้นได้แล้ว ไปไหนต่อกันวะเนี่ย โอเค สงสัยต้องไปทางนี้ รู้สึกลื่นกว่าเก่านะฮะ เพราะ <laughs> ปรับภาพลงมาหน่อย ไม่ให้มันกระตุก เฮ้ย เจอไอเทม เย็ด มีกระบองไว้ตีแล้ว ตีแม่งเลย ตีแม่งเลย เฮ้ย อย่าลืมเปิดไฟฉายฮะ เพราะว่าสถานที่มันน่ากลัวมากฮะ เดินไปข้างหน้าไม่รู้จะเจออะไร คุณผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่นะฮะ การที่เล่นเกมนี้มันอยู่ไม่ do not cross do not cross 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 เลย cross เลย แม่งเสียวหลังว่ะ ความรู้สึกเดียวๆ Cry of Fear เลยอะ เอ้ย ข้าวของ ทำลายข้าวของ ทำลายข้าวของ เฮ้ย เสียงอะไร
I really don't think I should be here.
อุ้ยตกใจ เสียงตัวเอง โอ้ no ไม่มีอะไรให้เก็บเลยฮะ ขณะนี้ยังวิ่งไม่ได้เลยนะฮะเนี่ย กดชิปไม่ติดเลยเนี่ย ห้อง จะมีอะไรเปล่าวะ จะมี อี พี น้ำเหมือนใน Cry of Fear ไหม ดูจากลักษณะแล้วคงจะไม่มีนะฮะ บรรยากาศแม่งหลอนที่เป่งเลยวะ อุ้ย อะไรวะ มันจะทำอะไรผมไหม อุ้ยตุ๊กตาแม่งหลอนวะ มันไม่ใช่ลุกขึ้นมาแทงอะไรผมหรอ เฮ้ย แม่งขนลุกสู้เลย เอาเป็นว่าเราจะกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ตอนนี้ ไม่เสียวตุ๊กตาตอนนั้นวะ อ้าว ตรงนี้ก็มีเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย ตอนแรกมีบอกวะ เฮ้ย ตอนแรกไม่มีนี่ เอาเล่นกูแล้วไง The dog is locked อีกแล้วนะครับ โอ้ยแม่งเสียวลูกตาวะ ทำไมมันล็อกกันเยอะจังวะเนี่ย ไฟฉายตากบทำไฟฉายตากบ มีทำไฟฉายทำอะไรได้มั้ยเนี่ย โอ้ยอย่ากระตุกอย่ากระตุก ใจเย็นเข้าไว้ ก็ต้องไปทางนี้นี่ว่า ไม่มีทางไหนที่จะไปได้แล้วนี่ว่า ตรงนี้ก็ไม่ได้ ทางออกตรงนู้นก็ไม่มี มีโม่ไม่มี ทางออกอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ย นี่ไง โอ้โหตั้งนาน ขวาและซ้ายดี ซ้ายดีครับ ไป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 โอ้ย โอเค ไม่มีอะไร โอเค โอเค อย่ากระตุก อย่ากระตุก มันไม่ดี อุ้ย ตกอะไรวะ โอเคครับ ไป ไป อุ้ย เสียงอะไรวะ อุ้ย ตกใจ อีห่าเนย คงจะต้องลงด้านล่าง โห มืดว่ะ เฮ้ย ไฟฉาย ไฟฉาย ใจเย็น ไฟฉาย ไม่มีอะไรครับ ประตูนี้เปิดได้ อือหือ แต่ที่รู้แล้วตอนนี้เจอ exit ทางออกแล้วครับ
Looks like I found the way out.
The close the building for working house. อ้าว ทางออกหาเลยวะ โอเค เราต้องกลับทางเก่าใช่ไหมเนี่ย ด้านนู้นเรายังไม่ได้ไปครับ โอเค อืม น่าเหนื่อยเหลือเกิน โอ้ยแม่งทางก็ มืดมืดอ่ะ อืม ไฟฉายก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เลยเนี่ย ยังมีตัวอะไรโผล่มาก็แล้วกันนะ อ้าว กุญแจอะไรอ่ะ กุญแจทางออกเหรอ ใช่ปะไม่มีอะไรเลยครับ ห้องนี้ อ๋อ มีถ่านไฟฉายตากบอันหนึ่งครับ เก็บไว้อะ ช่วยอะไรได้ก็ไม่รู้อะ ไฟฉายตากบเนี่ย ไม่เห็นมีหลอดไฟฉายขึ้นมาให้ดูเลย เราจะรู้ได้ไงว่ามันช่วยอะไรได้ว่าถ่านไฟฉายเนี่ย โอเคครับ เราต้องร้องเพลงสยบความกลัวใช่ไหมฮะ เอ้ย <laughs> ถึงณจุดนี้แล้วเราก็ไม่รู้นะครับว่าเราจะร้องเพลงอะไรดีฮะ รักแท้รักคืออะไร รักแร้มันคืออะไร ทำไมเหม็นตูม โอเคครับ เปิดได้ครับ โหลดหน้าแล้วฮะ โอ้ย ผ่านกันไปแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่เจอตัวอะไร เอ้ย เจอไปแล้วสิ เจออีตัวยืนทำหน้ามึนๆตรงประตูแล้วหันหน้ามาแค่นี้ แค่นี้เราก็หลอน หลอนขนหัวลุกหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับ เพื่อคุณผู้ชมนะฮะ ถึงคนจะติดตามน้อย คนดูน้อยก็ตามนะครับ ผมจะแคสแล้วก็ทำต่อไปให้ดีที่สุดแล้วกันนะฮะ โอเค เราก็มาต่อกันนะฮะ รอโหลดไปสักครู่ นิดนึง นิดนึง บัวลอยมันทำยาก มันทำจากกะทิของไทย Please any key to continue มืดอีกแล้ว บรรยากาศไม่น่าพิสมัยเล
Finally.
ย
No more ducts or dusty rooms.
Resting room มันไม่มีของอะไรให้เก็บเลยหรือไงเนี่ย ปืนเปิดน่ะอยากได้ปืนน่ะ ไว้ป้องกันตัวเองอ่ะ โอเคมันต้องเข้าไม่ได้อยู่แล้วล่ะฮะ โดยจากรูปทรงแล้ว เราต้องอ้อมไม่ก็ต้องทำอะไรสักอย่างถึงมันจะเข้าได้ฮะ เกมแนวนี้ก็อย่างนี้ตลอดแหละ นี่เห็นไหม มันก็ต้องเออเอออู้อู้นั่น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  แม่งเอ้ยเดินไปนู่นแล้ว ไอ้เจ้า มันเดินไวอย่างวะ โอเคครับ อีห่านั่นมันก็ไม่อยู่แล้วนะฮะ
All this trash is why the houses are so damn cheap around here.
มันเป็นประตูนี้ใช่แล้ว ไม่มีอะไร ดูของก่อน ประตูถอยมา ไม่มีทางไปไหนตะกบเก็บไป <laughs> ยังไม่เป็นแผลเลยแล้วจะมีกล่องพยาบาลมาทำมะเขืออะไรวะ อ้าวตัน อ้าวล็อก อ้าวเปิดได้แล้ว อะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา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 
What's that?
อืม เป็นไงครับ ตกใจเด้งกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ อีเหี้ยเอ้ยมึงมาวิ่งกันทำส้นตีนอะไรแถวนี้อีห่า อุ้ยตกใจ <laughs> รูปคนแม่งก็ช่างช่างมาวาดไว้ตรงนี้นะ สะดุ้งกันไปเลยทีเดียว ขนลุกกันเลย ขนลุกมันคืออะไร อุ้ยเจอแม็กกระสุนเย็ด แต่ยังไม่เจอ <laughs> แต่ยังไม่เจอปืนเลยฮะ เจอกับแม็ก หนูอยากได้แม็กอะ หนูอยากได้แม็กอะหนูอยากได้แม็ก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  เปิดเปิดเปิด หนูอยากได้แม็กหนูอยากได้แม็ก มันไปได้ป่าวะ โอเคมันต้องไปไม่ได้มันไปทางนู้นนะฮะ ผมก็เดินไปอย่างนั้นแหละแม่งมันก็มาทางนี้อยู่ดี อุ้ย อะไรวะ โอเค มันเกิดอะไรขึ้น อะไรสิ ทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้วะ
Why didn't you listen to me?
เอ้ย เอ้ย
I'll take care of you. Why don't you come back? Come back.
อ้าว กลับมาที่เดิม อือหือ หลอนอีกแล้วฮะ อยู่คล้ายๆ เอมิลี่ในไนท์แมร์เลยนะฮะ อือหือ แค่นี้กูก็หลอนแย่แล้ว โหย มาสักกระดุ้งกันไปเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ เมาส์สั่นสั่นเงือบเงือบเงือบเลยกู ติดสตันไปเลยฮะ แม่งวิ่งผ่านหน้าไป ว้าว Press any key to continue กันไปเลย แม่งกระตุกอะไรตอนนี้วะ เข้าประตูมาเพื่อนั่งหอบเนี่ยนะ ประตูนี้ฮะ ไปกันต่อเบ้ย ไม่มีของอะไรเก็บนะจ๊ะ
I finally made it.
ไม่มีอะไรให้เก็บเลยเว้ย ลงไปข้างล่างเลยไหม มีอะไรวะ ไม่มีอะไรเลย อ่า เป็นคาสซีนนะฮะ เราเจอปืนแล้ว เจอปืน เจอปืนแล้ว นี่ไง
What the?
ฮันนี่ฮะ What the
This is my mother's handwriting. It couldn't be her. I don't have a choice, though. I have to follow it.
ถือไว้ก่อนนะฮะ เผื่อมันต้องเจอตัวอะไร เพราะว่ามันเจอปืนแล้ว มันต้องเจอตัวอะไรเป็นแน่แท้ ไปไหนต่ออ่ะ
That fuse box has been acting up for the last two weeks.
เล่นไหนต่อวะ หรือว่าต้องไปปิดไอ้นี่ แล้วไปปิดที่ไหนอะ นั่นน่ะสิไปปิดที่ไหน ด้านล่างเหรอ นี่ไง เฮ้ย เย็ดเด้ไฟดับครับปืนเลยฮะ อุ้ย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 ตัวอะไรวะ อืม อุ้ยหมดแม็กเลย เนี่ยเราจะเจอตัวแบบนี้นะฮะ อืม อีเด็กดอก อีฮา แม่งมึงบินมาเลยนะ โอ้โหแม่งตกใจด้วย มันต้องมีอีกเดี๋ยวดูเถอะ เชื่อผมไหม โอเคไม่มีแล้ว แม่เดี๋ยวมันต้องมีสักตัวแต่ว่าเดี๋ยวดูเถอะ เชื่อผม ลุ้นพูดไม่ออกเลย ทางแบบนี้ โอ้ยไม่กล้าเดินนะ เฮ้ยเจอลูกกระสุนแล้วอ้าว อ้าว เวรกรรม นี่ไง อืม โอเคครับ อุ้ยมันมาแล้ว นี่เอ้ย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  หัวทิ่มไป หัวทิ่มไป อืม ถอยมาก่อนครับตั้งหลักครับ
God, this is so fucked.
It's fuck.
อืม โอเค ไปไหนต่อวะ นี่ไง นี่ไง โอเค ในท่อคงจะไม่มีนะฮะ ดูจากลักษณะแล้ว มืดอีกแล้ว ไม่ชอบเลยมืดๆอย่างเงี้ย เอ้ย ตัวอะไรวะ ผมแม่งโผล่มาไม่โผล่ไม่กล่าวเลย โผล่มาไม่ถามปัญหาสุขภาพสักคำ ถามปัญหาสุขภาพกูแล้ว เริ่มจะชินนิดหนึ่งแล้วนะฮะ เริ่มจะเริ่มเกิดอาการจะไม่กลัวนิดนึงละ นิดนึง นิดเดียวครับ นิดนิดเดียวเองอะ เดี๋ยวไม่มีตัวอะไรออกมาอีก นั่นไง นี่ไงล่ะ โอ้โห แม่งสัตว์ประหลาดเยอะเว้ย ผมว่าแล้ว นี่ที่เก็บไว้ ยังไม่ใช้เลย ลูกกระสุนก็หมด โอเคครับ ไม่มีตัวอะไรฮะ ห้องนี้ลงล่างไป เปิดไม่ได้ครับ ต้องไปห้องนั้นแล้วฮะ เดี๋ยวต้องมีตัวอะไรเชื่อผม บรรยากาศอย่างเงี้ยไว้ใจไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ครับ ไว้ตุ๊กตาไอ้ตุ๊กตานั่นอยู่ข้างบนนะฮะ เสือกระโดด เสือเกินมากระโดดเตี้ยอีก โอเคครับ ไปทางนี้ฮะ เจอเครื่องอะไร อ๋อเจอสว่านครับ แล้วจะไปไหนต่ออ่ะ คงไม่ได้ทุบตรงนี้ให้มันพังหรอกนะ มันจะเวอร์เกินไปละ ไปทางไหนอ่ะ มันตันแล้วนะ มองแมปก็ไม่มีให้ดูเลยอะ เดินนัวอย่างเดียวเลย ที่สำคัญนี่วิ่งไม่ได้ด้วยนี่เดี๋ยวฮะ ข้อสำคัญเลยอะถ้าอยากวิ่งก็วิ่งไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ยเจอถ่านไฟฉายตากบฮะ เย็ด เฮ้ย เฮ้ยอีตัวเล็กนั่น เจาะสมองแม่งเลย มึงออกมาจากตรงไหนวะ ห่านละอัด อีห่านเป็ดห่านไก่ โอ้โหแม่งกระโดดตุ๊กตากระแทกหน้าเลย แล้วต้องไปทางไหนวะ รู้แล้วถ่านมีไว้ทำอะไรฮะเพิ่มแบตเตอรี่ไอ้นี่นี่เอง โอ้ยจะตายอยู่แล้วอะ โอ้ยไปทางไหนวะ กลับทางเก่าหรือไงอะ กลับทางเก่าก็กลับทางเก่า ตรงนี้พวกเราเพิ่งไปนะฮะ กลับทางเก่ากลับทางเก่า ประตูมันก็ล็อกกันให้หมด โอ้ยตกตกตก นี่ไง รักษาชีวิตเราได้อีกหน่อยนะฮะ แล้วมันไปไหนต่อวะ ไม่มันก็ล็อกหมดแล้วอะ ในนี้ก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วอะ ขี้ได้ไหม หรือเอาสวิตช์ขึ้น ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไปไหนต่อวะ ตอนนี้ก็มาแล้วนี่ว่า มาตอนเริ่มเลยอะ โอเคครับ ไว้เจอกัน part หน้านะฮะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ใครชอบกดไลค์ แล้วก็ อยากสมัครรับข้อมูลก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย เจอกัน see you จุ๊บจุ๊บ บดวบ ฮี